หวัดดีเจ้า กู้ผู้กู้คนตี้ก่ำลังฮับชมช่องแม้วฟินแลนด์ Chanel นะเจ้า นี่ก็เป๋นแหมสูตรนึ่งนะเจ้า ตี้สองตั๋วบนมาตั๋วนะเจ้า สูตรนี้ก็เดินมาแล้วตึงหมดเนาะ หกงวดนะเจ้า ต่อไปก็จะเป๋นงวดตี้ 7 นะเจ้า เดี๋ยวเฮามาตวยกั๋นผ่อว่างวดตี้ 7 นี่ยังจะเข้ามาแหมอยู่ก่อนะเจ้า ก่อนจะไปผ่อคลิปนะเจ้า บ่ดีลืมกดซับสไครบ์นะเจ้า กดกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนเพื่อเป๋นก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋หื้อแมวตวยนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาตวยกั๋นผ่อไปเลยนะเจ้า ว่าเฮาจะใจ๊หลักใดนะเจ้า ในก๋านคำนวณนะเจ้า สูตรก็เดินยาวมาแล้วนะเจ้า หกงวดเนาะ ต่อไปก็จะเป๋นงวดตี้ 7 นะเจ้า ตี้เฮาก่ำลังจะรอผลนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาตวยกั๋นไปผ่อเลยนะเจ้า คำเตือนนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้นะเจ้า เพื่อเป๋นแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเต้าอั้นนะเจ้า บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านใดตี้ชอบก็จัดนะเจ้า ขัดก็ผ่านนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักแสนนะเจ้า หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักสิบนะเจ้า สองครั้งนะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง เฮาจะใจ๊หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง เฮาจะใจ๊หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกสี่คงที่นะเจ้า 9 บวก 9 ก็เป๋น 18 นะเจ้า 18 บวก 9 ก็เป๋น 27 นะเจ้า 27 บวก 5 ก็เป๋น 32 นะเจ้า 32 บวก 0 เป๋น 32 นะเจ้า 32 บวก 6 ก็เป๋น 38 นะเจ้า <clears throat> 38 บวก 3 ก็เป๋น 41 นะเจ้า 41 บวก 3 เป๋น 44 นะเจ้า 44 บวก 7 ก็เป๋น 51 นะเจ้า 51 บวก 5 ก็เป๋น 56 นะเจ้า 56 บวก 4 ก็เป๋น 40 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 0 นะเจ้า 0 เดินหน้าไปหนึ่งนะเจ้า ก็เป๋น 1 นะเจ้า ต่อมาออก 603 นะเจ้า เลข 0 ก็เข้ามานะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนเหมือนเดิมนะเจ้า หลักแสนหนึ่ง หลักสิบนะเจ้า หลักสิบสองครั้งนะเจ้า หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่นะเจ้า 2 บวก 0 ก็เป๋น 2 นะเจ้า 2 บวก 3 เป๋น 5 นะเจ้า 5 บวก 9 ก็เป๋น 14 นะเจ้า 14 บวก 5 เป๋น 19 นะเจ้า 19 บวก 9 ก็เป๋น 28 นะเจ้า 28 บวก 0 เป๋น 28 28 บวก 7 นะเจ้า ก็เป๋น 35 นะเจ้า 35 บวก 0 เป๋น 35 นะเจ้า 35 บวก 3 ก็เป๋น 38 นะเจ้า 38 บวก 4 ก็เป๋น 42 นะเจ้า ได้เลข 2 นะเจ้า 2 เดินหน้าเป๋น 1 นะเจ้า ก็เป๋น 3 นะเจ้า ต่อมาออก 6 6 2 6 นะเจ้า เลข 2 เข้ามานะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบสองครั้งนะเจ้า หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 4 คงที่นะเจ้า 9 บวก 2 เป๋น 11 นะเจ้า 11 บวก 2 เป๋น 13 นะเจ้า 13 บวก 6 เป๋น 19 นะเจ้า 19 บวก 5 เป๋น 24 นะเจ้า 24 บวก 1 เป๋น 25 นะเจ้า 25 บวก 5 เป๋น 30 นะเจ้า 30 บวก 9 เป๋น 39 นะเจ้า 39 บวก 3 ก็เป๋น 42 นะเจ้า 42 บวก 2 เป๋น 44 นะเจ้า 44 บวก 9 ก็เป๋น 53 นะเจ้า 53 บวก 4 คงที่ก็เป๋น 57 นะเจ้า 57 ตั๋วแรกเฮาได้เลข 7 นะเจ้า เลข 7 เฮามาบวก 1 คงที่นะเจ้า ก็เป๋น 8 นะเจ้า ต่อมาออก 481 นะเจ้า เลข 8 เข้ามานะเจ้า จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบสองครั้งนะเจ้า หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งสองครั้ง หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 4 คงที่นะเจ้า 8 บวก 8 เป๋น 16 นะเจ้า 16 บวก 8 เป๋น 24 นะเจ้า 24 บวก 1 เป๋น 25 นะเจ้า 25 บวก 1 เป๋น 26 นะเจ้า 26 บวก 2 เป๋น 28 นะเจ้า 28 บวก 8 เป๋น 36 นะเจ้า 36 บวก 9 ก็เป๋น 45 นะเจ้า 45 บวก 9 ก็เป๋น 54 นะเจ้า 54 บวก 4 ก็เป๋น 58 นะเจ้า 58 บวก 7 ก็เป๋น 65 นะเจ้า 65 บวก 4 ก็เป๋น 69 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 9 นะเจ้า 9 เดินหน้าไป 1 นะเจ้า ก็เป๋น 0 นะเจ้า ต่อมาออก 598 นะเจ้า เลข 9 ก็เข้ามานะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบหนึ่งครั้ง หลักสิบสองครั้งนะเจ้า หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง บวก 4 คงที่นะเจ้า 9 บวก 9 ก็เป๋น 18 นะเจ้า 18 บวก 9 ก็เป๋น 27 นะเจ้า 27 บวก 8 ก็เป๋น 35 นะเจ้า 35 บวก 7 ก็เป๋น 42 นะเจ้า 42 บวก 9 ก็เป๋น 51 นะเจ้า 51 บวก 7 ก็เป๋น 58 นะเจ้า 58 บวก 7 ก็เป๋น 65 นะเจ้า 65 บวก 2 ก็เป๋น 67 นะเจ้า 67 บวก 0 เป๋น 67 นะเจ้า 67 บวก 0 ก็เป๋น 67 67 บวก 4 นะเจ้า ก็เป๋น 71 นะเจ้า ก็ได้ 1 นะเจ้า 1 เดินหน้าไป 1 ก็เป๋น 2 นะเจ้า ต่อมาออก 116 นะเจ้า เลข 1 เข้ามาเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบสองครั้งเจ้า หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 4 คงที่เจ้า 9 บวก 1 เป๋น 10 นะเจ้า 10 บวก 1 เป๋น 11 นะเจ้า 11 บวก 6 เป๋น 17 17 บวก 1 เป๋น 18 18 บวก 4 เป๋น 22 22 บวก 7 เป๋น 29 29 บวก 3 เป๋น 32 32 บวก 6 เป๋น 38 38 บวก 3 เป๋น 41 41 บวก 4 เป๋น 45 45 บวก 4 คงที่เป๋น 49 ได้ 9 นะเจ้า 9 เฮาเดินหน้าไป 1 นะเจ้า ก็เป๋น 0 นะเจ้า ต่อมานะเจ้า ต่อมาออก 205690 นะเจ้า เลข 9 เข้ามานะเจ้า 9 ก็เข้ามา 0 ก็เข้ามานะเจ้า 885 นะเจ้า ครั้งตี้สองนะเจ้า 747 นะเจ้า ครั้งตี้สี่นะเจ้า 070 นะเจ้า เฮาก็จะมาบวกกั๋นเลยนะเจ้า หลักแสนเลข 2 นะเจ้า บวกหลักสิบนะเจ้า เลข 9 สองครั้งนะเจ้า บวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะเจ้า บวกหลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง สี่คงตี้เจ้า 2 บวก 9 ก็เป๋น 11 นะเจ้า 11 บวก 9 ก็เป๋น 20 นะเจ้า 20 บวก 8 เป๋น 28 นะเจ้า 28 บวก 5 ก็เป๋น 33 นะเจ้า 33 บวก 7 ก็เป๋น 40 นะเจ้า 40 บวก 7 ก็เป๋น 47 นะเจ้า 47 บวก 0 เป๋น 47 นะเจ้า 47 บวก 7 ก็เป๋น 54 นะเจ้า 54 บวก 0 เป๋น 54 54 บวก 4 นะเจ้า ก็เป๋น 58 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 8 นะเจ้า เดินหน้าไปหนึ่งนะเจ้า ก็เป๋น 9 นะเจ้า ต่อมางวดวันตี้ 1 เดือนมิถุนายนนะเจ้า เฮามารอฟังผลว่าจะมีเลข 8 เลข 9 มาหื้อเฮาได้ผ่อก่อนะเจ้า นี่คือสองตั๋วบนนะเจ้า เข้ามาแล้วตึงหมดนะเจ้า ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งวดนะเจ้า เฮามารอผลกั๋นนะเจ้า คนไหนตี้ชอบนะเจ้า ก็จัดนะเจ้า ขัดก็ผ่าน มีเลขใดก็ถ้าชอบก็เอามาประกบสองตั๋วนี้นะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋นะเจ้า ตี้จ้วยสนับสนุนคลิปแม่ใหญ่แมวเจ้า ขอบคุณเจ้า